พอวอ Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
เส้นขนาน เส้นขนาน มาดูเส้นตั้งฉากและสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากกันนะครับ พิจารณารูปต่อไปนี้ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง มุม เอ บี ซี มีขนาด เก้าสิบ องศา จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง บี ซี ดังรูปที่หนึ่ง เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากไว้ที่มุม ดังรูปที่สอง แบบนี้นะครับ นักเรียนครับ ส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งทำมุม เก้าสิบ องศา กับส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เรียกว่าเส้นตั้งฉาก จึงเขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากไว้ที่มุม เก้าสิบ องศานะครับ มาดูการตัดกันของเส้นตรงสองเส้นกันนะครับ พิจารณารูปต่อไปนี้ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่หนึ่ง เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด โอ รูปที่สอง เส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง จี เอช เส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง จี เอช จะต้องตัดกัน รูปที่สาม เส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง พี คิว ไม่ตัดกัน นักเรียนครับ เส้นตรงสองเส้นอาจตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง หรืออาจไม่ตัดกันนะครับ
มาดูระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นกันนะครับ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม
จากรูปจะเห็นว่าแต่ละรูปมีเส้นตรงสองเส้นอยู่ห่างกัน ส่วนของเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรงทั้งสองเส้น แต่ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรงทั้งสองเส้น ส่วนของเส้นตรง เอ บี แสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรงทั้งสองเส้น ดังนั้น ระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้น จึงต้องเป็นระยะตั้งฉากกับเส้นตรงสองเส้นนั้น นักเรียนครับการวัดระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้น ต้องวัดระยะตั้งฉากกับเส้นตรงสองเส้นนั้นนะครับ มาดูเส้นขนานและสัญลักษณ์แสดงการขนานนะครับ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง นักเรียนครับ รูปที่หนึ่ง วัดระยะห่างระหว่างเส้นตรง พี คิว และเส้นตรง อาร์ เอส จะเห็นว่ามีระยะห่างไม่เท่ากัน เส้นตรงทั้งสองเส้นจึงต้องตัดกันนะครับ รูปที่สอง วัดระยะห่างระหว่างเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี จะเห็นว่ามีระยะห่างเท่ากันเสมอ จึงกล่าวได้ว่าเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันย่อมมีระยะห่างเท่ากันเสมอ เขียนสัญลักษณ์แสดงการขนานคือแบบนี้นะครับ
เรามาดูส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ วัดระยะห่างระหว่างส่วนของเส้นตรง ซี เค และส่วนของเส้นตรง พี คิว ห่างกัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เท่ากันตลอด โดยวัดจากเส้นตั้งฉากที่อยู่ระหว่างส่วนของเส้นตรงทั้งสอง ห่างเท่าๆกันตลอดนะครับ เนื่องจากส่วนของเส้นตรง ซี เค เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นตรง ดังนั้นเมื่อเส้นตรงขนานกัน ส่วนของเส้นตรงคู่นั้นย่อมขนานกันด้วยนะครับ ส่วนของเส้นตรง ซี เค ขนานกับส่วนของเส้นตรง พี คิว เขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ขนานกัน ก็ต่อเมื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงทั้งสองมีระยะห่างเท่ากันเสมอ การวัดระยะห่างระหว่างเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง ให้วัดจากเส้นตั้งฉากระหว่างเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงทั้งสองนั้นนะครับ